เรื่องผีผี เรื่องผีปอบเด็กที่บ้านป่า ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ กลมเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา แม่เล่าให้เขาฟังว่า พอคลอดได้เจ็ดวันเท่านั้น พ่อได้อุ้มเขาข้ามเขามาที่มวกเหล็ก ซึ่งอยู่จังหวัดสระบุรี เพราะเป็นพื้นที่ติดกัน เดินแค่ครึ่งวันก็ถึง ตอนนั้นป่ายังไม่แตก พ่อได้สร้างกระท่อมหลังเล็กๆ เอาไว้อยู่ โดยเอาไม้ไผ่มาเป็นต้นเสา หลังคามุงด้วยตับหญ้าคา ฝาก็ใช้ต้นข้าวโพดมาขัดแตะเอาไว้ เวลาฝนตกมาทีไร ก็พากันเปียกจนหมดพ่อจึงต้องเอาผ้ายางมาคลุมเอาไว้ บางวันไม่มีใครอยู่ ออกไปซื้อของในตลาด กลับมาอีกที ไม่เห็นกระท่อมแล้ว มันพังราบเป็นหน้ากลอง ด้วยฝีมือช้างป่าอันธพาล มันเข้ามาพัง แล้วเอางวงฟาด จนหม้อ ไห ชาม และเตาแตกกระจาย ข้าวของเสียหายจนหมด พ่อต้องสร้างบ้านอย่างถาวร โดยเอาต้นไม้ในไร่นั่นแหละมาปลูกส่วนหลังคาซื้อสังกะสีมามุง ปีนั้นข้าวโพดได้ราคาดี ขายได้เงินเยอะ พ่อจึงสร้างบ้านอยู่ จากนั้นพ่อก็โค่นต้นไม้บริเวณไร่ออก และเผาไฟสุมตอไม้ ทำให้เป็นพื้นที่โล่งกว้างๆ ช้างจึงไม่กล้าเข้ามา แล้วพ่อก็ชักชวนญาติกับเพื่อนๆ มาปลูกบ้านอยู่รวมกัน จนกลายเป็นหมู่บ้านขึ้นมา เมื่อมีหมู่บ้านก็ต้องมีวัดซึ่งอยู่ท้ายไร่ของพ่อ ต่อมาก็มีโรงเรียนโดยเป็นอาคารเล็กๆชั้นเดียว อีกไม่กี่ปีก็มีถนนตัดผ่านแบ่งไร่ของพ่อออกเป็นสองผืน พ่อก็เลยยกที่ซึ่งอยู่อีกฟากถนนหนึ่งให้สร้างวัดความเจริญเข้ามามากขึ้น การคมนาคมสะดวกกว่าเดิม จากที่เคยมีรถ ยี เอ็ม ซี รับส่งชาวบ้าน ก็เปลี่ยนเป็นรถสองแถวใหญ่และสองแถวเล็ก แต่มีวันละเที่ยวเท่านั้น ทว่าชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีแม่ค้าซื้อของในตลาดมาขาย ในหมู่บ้านอีกทอดหนึ่ง สมัยเกือบห้าสิบปีที่แล้ว พวกเขามีชีวิตแบบพอเพียงจริงๆ มีอะไรก็แบ่งปันกันกินกันใช้ ใครสร้างบ้าน หรือมีงานบุญต่างๆ ก็จะเฮโลพากันไปช่วยด้วยความเต็มใจ น้อยมากที่จะจ้างเป็นเงิน ข้าวปลาอาหารก็เหมือนกัน พวกเขาต่างแลกเปลี่ยนกัน บางทีก็เอาพริกไปแลกข้าว แลกเนื้อหมู เนื้อวัว จึงทำให้การใช้จ่ายเงินน้อยมาก เพราะพวกเขาทำกินกันเอง อยากกินเนื้อสัตว์ก็เลี้ยงเอาไว้ อยากกินผักอะไรก็ปลูกเอาไว้ ถ้าเป็นวันพระ พวกเขาก็จะหยุดงาน พากันไปทำบุญ ฟังพระเทศน์ ซึ่งก็เป็นความสุขของชาวบ้านในละแวกนั้น เด็กๆอย่างพวกกลมต่างรอคอยงานบุญประจำปี ที่มีมหรสพให้ชมหลายอย่าง ขนมพื้นบ้านก็มีมาขาย แม่ค้าจะทอดกล้วยแขก มันทอด ขนมฝักบัว ขายกันเดี๋ยวนั้นเลย แต่กลมชอบกินมากที่สุดก็คงเป็นก๋วยเตี๋ยว เขามีความรู้สึกว่าหากินยากมาก ถ้ามีงานบุญเมื่อไหร่ก็จะขอเงินแม่ไปซื้อ แม่จึงกำชับว่าอย่าทำเงินหายเด็ดขาด โดยเอายางมัดติดกับชายเสื้อให้เขา เวลาจะซื้อก็ค่อยแกะยางออกมา เด็กบ้านนอกก็ทำอย่างนี้กันทุกคน พอกินอิ่มแล้ว พวกเขาก็จะไปดูหนังที่เพื่อนปูเสื่อจองเอาไว้ หนังส่วนใหญ่ก็จะเก่ามาก แต่พวกเขาก็ดูกันได้ บางทีก็เป็นหนังผี กลมกลัวมาก แต่ไม่กล้าลุกไปไหน เพราะชอบดูนั่นเอง กลมเป็นคนกลัวผีมาก ขนาดผ่านไปตั้งหลายเดือน เขายังกลัวผีในหนังอยู่อีก เวลาขึ้นบ้านก็จะต้องรีบกระโดดขึ้นบันไดทีละสามขั้น เขากลัวผีมาจับขานั่นเอง แล้วก็ไม่ชอบ เวลาที่แม่ใช้ให้ไปปิดหน้าต่าง ทุกครั้งที่ปิดหน้าต่าง เขาจะหลับตาแล้วดึงขอสับออก จากนั้นก็ปิดแรงๆ แม้ว่ากลัวผีสักแค่ไหน แต่เขาก็ชอบฟังเรื่องผี อาของเขามักจะเล่าให้ฟังก่อนนอน ช่วงเวลานั้นกลมติดลูกอามาก จะไปนอนที่บ้านอาแทบทุกคืน ทั้งที่บ้านอาไม่มีฟูก นอนกับเสื่อเท่านั้น โดยอานั่งอยู่ที่ห้องโถง มีตะเกียงน้ำมันก๊าซจุดวางเอาไว้บนโต๊ะเล็กๆ แล้วเล่าเรื่องผี เด็กๆก็จะมารวมตัวกัน นั่งล้อมรอบตัวอา พออาเริ่มเล่าเท่านั้น กลมก็จะกลัวมาก ไม่กล้ามองล่องกระดาน กลัวว่าจะเห็นผี แล้วนั่งตัวลีบบนกระดานแผ่นเดียว เขากลัวผีจะเอานิ้วแหย่ขึ้นมา พออาเล่าเสร็จเท่านั้น พวกเขาก็จะขยับวงให้แคบ แล้วกอดกันกลม ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทุกคืน ถ้าคืนไหนไม่ได้ฟังเรื่องผี พวกเขาก็จะนอนไม่หลับกันเลย แถวบ้านของกลม ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะกลัวผีและเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มาก ถ้ามีใครเป็นอะไรก็จะคิดว่าคนนั้นถูกผีเข้า และพากันไปหาหมอผี โดยให้หมอผีมาไล่ แล้วคนนั้นก็หายเสียด้วย บางคนถูกผีปอบเข้า เขาร้องโอยโอย กลมก็อยากไปดูมาก แต่แม่ไม่ให้ไป กลัวผีออกจากคนนั้นแล้วมาเข้ากลม เพราะเขาเป็นเด็กที่มีจิตอ่อนกว่าพวกผู้ใหญ่นั่นเอง กลมจึงรอให้พ่อกับแม่กลับมาที่บ้าน แล้วก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง แม่ก็จะเล่าให้ฟังว่า เวลาหมอผีถามคนที่ถูกผีเข้าว่าเป็นใครมาจากไหน คนที่ถูกผีเข้าก็จะเอ่ยปากออกมาว่าชื่ออะไร แล้วอยู่ที่ไหน ชาวบ้านก็จับตามองคนที่ถูกอ้างว่าเป็นปอบ และเชื่อว่าคนนั้นเป็นปอบจริงๆ เพราะเขามีพฤติกรรมที่ไม่สุงสิงกับใคร และมักเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เวลาคุยกับคนอื่น ไม่ยอมสบตาด้วย คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ จะอยู่ในหมู่บ้านไม่นาน จู่ๆเขาก็หายตัวไป นั่นก็คือคงทนแรงกดดันไม่ไหว แต่พวกชาวบ้านก็ไม่วางใจ ต่างอาราธนาพระพุทธรูปมาไว้ในบ้าน ให้ท่านช่วยปกป้องอันตรายจากผีร้ายต่างๆ ส่วนเด็กก็จะห้อยพระบ้าง ตะกรุดบ้าง ใครมีของดีอะไรก็ขนเอามาให้หมด ซึ่งก็เป็นอุปทานไปเอง เวลาใส่แล้วจะรู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัย กล้าที่จะเดินไปไหนมาไหนในเวลากลางคืน และบ้านอาของกลมก็อยู่ข้างวัดเสียด้วย ถ้าเสร็จธุระที่บ้านช้า และมันก็มืดด้วย กลมจำใจต้องเดินผ่านวัดไปนอนที่บ้านอา โดยกลมจะให้พ่อไปส่ง บางทีแกก็รำคาญ บอกว่าไปเอง กลมงอนงอน แต่ก็ต้องไปนอนที่นั่น สำหรับเขาแล้ว เมื่อมืดแล้วจะไม่เดินเด็ดขาด โดยเขาวิ่งด้วยความเร็ว ในมือก็กำพระเครื่องเอาไว้ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านอา มีอยู่วันหนึ่ง แม่บอกเขาว่าจะไปเยี่ยมยาย ค้างด้วยหนึ่งคืน กลมไม่ได้ไปด้วย เพราะต้องเรียนหนังสือ แม่ตื่นแต่เช้า แล้วไปยืนรอรถที่ถนนหน้าบ้าน พอรถสองแถวมา แม่ก็ขึ้นไป กลมก็ได้แต่ตะโกน บอกแม่ว่าให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งมาฝากด้วย แม่ได้แต่ยิ้มยิ้ม กลมจึงอยู่กับพ่อสองคน ทำอาหารการกินอย่างง่ายๆ และคืนนั้นกลมไม่ได้ไปนอนบ้านอา เพราะกลัวว่าพ่อจะเหงา ส่วนเขาง่วงนอนจนหลับไป พอตื่นมาก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับ เย็นจนเกือบค่ำแม่ก็ยังไม่มา พ่อบอกว่าสงสัยรถคงเสีย พ่อจึงขี่รถจักรยานไปตาม โดยให้กลมเฝ้าบ้าน พักใหญ่ๆ พ่อกับแม่ก็มาถึงบ้าน เห็นหน้าตาแม่เหมือนว่าเหนื่อยมาก แต่ยังมีก๋วยเตี๋ยวแห้ง มาฝากกลม เขากินจนพุงกาง แม่เล่าว่ารถเสียห่างจากบ้านเขาไปเกือบห้ากิโล แม่จึงตัดสินใจเดินมา สองข้างทางน่ากลัวมาก เพราะมีแต่ป่า บางทีก็เป็นวัดร้าง หรือว่ามีศาลเจ้าเก่าๆด้วย แต่ยังดีมีผู้โดยสารเดินมาเป็นเพื่อน โดยมากันหลายคน แกจึงไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ ถ้าพ่อไม่ขี่รถจักรยานไปรับ แม่ก็คงเดินขาลากแน่ แค่นี้ก็เมื่อยมากแล้ว กลมยังเด็กจึงไม่ได้สนใจอะไรมาก นอกจากกินของที่ยายฝากมาให้ แม่กินข้าวเสร็จแล้ว ก็อาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอน ส่วนกลมยังเล่นอยู่ด้านนอกบ้าน ซึ่งเป็นฝาตีกั้นเอาไว้ ตรงมุมหนึ่งมีเตียงไม้มะค่าตัวใหญ่ วางเอาไว้ด้วย พ่อเป็นคนทำเองกับมือ สำหรับเอาไว้นั่งนั่งนอนนอน ตอนนั้นพ่อสุมไฟไล่ยุง ให้ควายอยู่ข้างล่าง ส่วนเขากระโดดขึ้นกระโดดลงบนเตียง ซึ่งกลมก็เล่นซนไปตามประสาเด็ก ถ้าพ่ออยู่ตรงนั้น เขาก็จะเข้าไปนอนใต้เตียง ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร สอดตัวเข้าไป สักพักหนึ่งก็สะดุ้ง เพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ข้างในด้วย ขาของเขาถูกเนื้อตัวของคนนั้นเต็มๆ พอมองอีกทีก็ไม่เห็นใคร เขาจึงคลานออกมา แล้วจึงกระโดดขึ้นไปขย่มบนเตียงอีก จึงได้ยินเสียงพ่อเอ็ดบอกว่าเบาๆ แม่กำลังนอน กลมจึงคลืบคลานอยู่บนเตียงนั้นนั่นเอง แต่เขานึกอะไรไม่รู้ ก้มหน้าลงมามองใต้เตียง เขาตกใจเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณเจ็ดขวบ ไล่ๆกับกลมนั่นเอง และคนนั้นนอนขดอยู่ใต้เตียง ผมของเด็กคนนั้นยาวเป็นกระเซิง ใบหน้าของเธอคนนั้นเต็มไปด้วยเส้นเลือดแตกแขนง แล้วดวงตานั้นจ้องมองกลมเขม็ง อีกทั้งตายังเป็นประกายจนน่ากลัว กลมไม่พูดอะไรและไม่ถาม ได้แต่มองอย่างงงๆ กลมจ้องเด็กคนนั้นอยู่นาน แล้วเด็กก็จ้องตอบ เธอทำหน้าตาเหมือนโกรธ แต่เขาไม่สนใจ ถือว่าเป็นบ้านของตัวเอง แล้วกลับขึ้นไปนอนกระดิกเท้า อยู่บนเตียงเหมือนเดิม สักพักพ่อขึ้นมาข้างบนบ้าน ล้างมือ ทำความสะอาดเนื้อตัว แล้วชวนกลมเข้าห้องนอน เขาไม่ได้เล่าเรื่องเห็นเด็กคนนั้น ให้พ่อฟัง ได้แต่นอนลงข้างๆแม่ แล้วเห็นแม่หลับไปแล้ว พ่อจึงดับตะเกียง จากนั้นก็ลุกขึ้นเหน็บมุ้ง เอาไว้ใต้ฟูก เวลานอนนั้น พ่อได้เปิดหน้าต่างบ้านเอาไว้ ให้ลมพัดเข้ามา ซึ่งก็เย็นสบายดี กลมหลับไปสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่ไม่ได้ลุกขึ้นนั่งแสงจากดวงจันทร์ได้สาดส่องเข้ามาเห็นพ่อหลับนอนกรนเสียงเบาๆส่วนแม่หลับไม่รู้เรื่องกลมมองคนโน้นทีคนนี้ทีแม่ห่มผ้าผืนเดียวกับกลมแต่แล้วเขาก็เห็นผ้าตรงปลายเท้าของแม่นูนขึ้นมาเหมือนว่ามีคนไปซุกอยู่แล้วมันขยับตายขึ้นมาตามตัวแม่อีกด้วยเสียงแม่ร้องออกมาเบาๆกลมจึงมองด้วยความอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้ผ้าจึงมุดเข้าไปดูใต้ผ้าห่มเขาตกใจมากเห็นเด็กผู้หญิงคนเดิมมันหมอบอยู่แล้วจ้องตากลมเขม็งตาของมันเรืองแสงสีเขียวๆและเห็นว่ามันก้มหน้าลงทำท่าที่จะกัดต้นขาแม่กลมเห็นดังนั้นถึงกับตกใจไปออกไปอย่ามาทำอะไรแม่ฉันนะ กลมไล่มันออกไปแต่มันทำตาพองใสและไล่อย่างไงมันก็ไม่ไปสักทีกลมจึงต้องเขย่าแขนแม่พักหนึ่งแม่ตื่นขึ้นมาแล้วมองกลมถามว่ามีอะไรตอนนั้นเขาง่วงมากแล้วไม่เห็นเด็กที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มเขาจึงเคลิ้มหลับไปแต่หูได้ยินแม่พูดว่าสงสัยกลมจะละเมอคืนนั้นกลมนอนรวดเดียวจนถึงเช้าตื่นขึ้นมาเขาหิวข้าววันนั้นเป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียนเขาตั้งใจว่าจะไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่คลองหลังบ้านระหว่างที่กินข้าวอยู่นั้นเสียงแม่บอกว่าปวดตรงโคนขาแล้วเลิกผ้าถุงขึ้นก็เห็นรอยเขียวเป็นจ้ำๆแม่จึงพูดต่ออีกว่าสงสัยพรายจ้ำกลมไม่เข้าใจความหมายว่าคืออะไรเขาทำท่าจะเล่าเรื่องเห็นเด็กซึ่งอยู่ใต้ผ้าห่มให้แม่ฟังพอดีไอ้ปื๊ดซึ่งเป็นเพื่อนมาเรียกให้เขาไปเล่นด้วยกันกลมซนตามประสาเด็กไม่สนใจอะไรนอกจากสนุกไปวันๆเท่านั้นมีเรื่องอะไรผ่านเข้ามาแป๊บเดียวก็ลืมไปแล้วอย่างเรื่องเด็กคนนั้นตั้งใจว่าจะเล่าให้แม่ฟังแต่ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาขัดไว้ทำให้เขาไม่ได้เล่าสักทีแต่กลมก็เห็นเด็กคนนั้นบ่อยมันชอบนอนแอบอยู่ใต้เตียงท่าทางไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยหน้ามันก็บึ้งอย่างไรก็ไม่รู้ และพักหลังไม่ค่อยเห็นหรือว่ากลมไม่ได้มุดเข้าไปดูใต้เตียงเพราะช่วงนั้นเขามัวตื่นเต้นเรื่องงานประจำปีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ช่วยกันทำความสะอาดวัดแล้วเตรียมจัดข้าวของให้เรียบร้อยก่อนถึงวันงานสามวันแม่เข้าไปในตลาดซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กลมเป็นเสื้อยืดสีแสบตา กับกางเกงขายาว ลายสก๊อต สีแดงสลับเขียว ซึ่งมันตัดกันอย่างรุนแรง แต่ว่ากลมชอบมาก รู้สึกว่ามันสวยมากเสียด้วย แม่ยังใจดี ซื้อรองเท้ายางหูคีบ แถมให้อีกคู่หนึ่ง แค่นี้ก็เกินหน้าเกินตาเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้ว แต่กลมเชื่อว่าวันงานประจำปี คงไม่มีเด็กคนไหน ใส่กางเกงก้นขาดไปเที่ยวงานอย่างแน่นอน จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขารอคอย พวกผู้หญิงไปช่วยกันทำอาหารคาวหวาน ส่วนเด็กๆอย่างกลมก็พากันไปถูวัด แล้วล้างจานชาม ไปตามแต่จะถูกให้ใช้ทำอะไร พวกเขาจะโห่ปรบมือและร้องชัยโยที่เห็นรถลิเกเข้ามา ตามด้วยรถฉายหนัง เครื่องไฟเปิดขยายเสียงดังลั่น เสียงเพลงสลับกับเสียงบอกบุญ ให้ชาวบ้านมาช่วยกันบริจาค เพื่อหาเงินสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ ตอนนั้นมีชาวบ้าน เริ่มทยอยกันเข้ามาในวัด กลมกับเพื่อนเกร่เข้าไปหลังโรงลิเก เห็นว่าพวกเขากำลังวุ่นอยู่กับการจัดวางข้าวของ ลิเกบางคนนอนหลับพักผ่อน แต่ก็มีบางคนร้องเพลงต่อกลอน กลมมองดูแล้วเพลินมาก แล้วเขาก็ไปดูตรงที่ตั้งจอหนัง และคิดว่าจะต้องปูเสื่อจองที่ดีๆเอาไว้ โดยจองไว้ตั้งแต่หัววัน พอหนังฉายเขาจะได้เข้ามานั่ง พอมืดลงเท่านั้น คนไม่รู้มาจากไหน มืดฟ้ามัวดิน ทั้งดูหนังและลิเก กลมชอบดูหนังมากกว่า ส่วนแม่ไปนั่งดูลิเกกับเพื่อน ประมาณสี่ห้าทุ่ม แม่ก็มาหาแล้วเอาผ้าห่มมาด้วย แกดูพักเดียวก็นอนหลับ กลมยังไม่หลับ ตั้งใจว่าจะดูจนหนังจบก่อน เขากำลังเพลินอยู่กับหนังบู แต่แล้วหนังก็ขาด พวกที่ดูพากันร้องด้วยความเสียดาย บางคนลุกไปดูลิเก ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลมไม่ได้ไป นั่งอยู่ที่เดิม เขามองไปรอบๆตัว ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นใครก็ไม่รู้ กำลังคลานข้ามขาคนที่นอน แล้วใกล้เข้ามาทุกที แล้วมันเข้ามาหากลม พอดูดีๆ ก็เห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเดิม ที่หน้าเต็มไปด้วยเส้นเลือด และเด็กคนนี้เขาเคยเห็น มันนอนหลบอยู่ใต้เตียงที่บ้านนั่นเอง พอมันเห็นกลมเท่านั้น ก็จ้องตาไม่กระพริบ กลมก็จ้องตอบเหมือนกัน พักเดียวมันมุดเข้าไปใต้ผ้าห่มของแม่ กลมโมโหมาก อยากจะไล่ให้มันไป แต่มันยังคงหมอบคุดคู้อยู่ข้างในอย่างนั้น ซึ่งก็นานมาก กลมจึงเลิกผ้าขึ้น ก็เห็นมันมองตาขวางใส่ แล้วแลบลิ้นออกมายาวๆ กลมได้แต่สงสัยว่าเด็กคนนี้เป็นใคร ทำไมชอบมาวุ่นวาย อยู่กับแม่ของกลมนัก แต่เขาก็ปล่อยมันไป เพราะตอนนั้นหนังฉายพอดี กลมดูจนง่วง แล้วก็หลับ มารู้ตัวอีกที พ่ออุ้มมานอนที่บ้านแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น กลมนอนทั้งวัน จนแม่ต้องปลุกให้มากินข้าว จากวันนั้นเป็นต้นมา แม่ไม่ค่อยสบาย เจ็บออดออดแอดแอด และตามโคนขาก็จะเป็นรอยจ้ำช้ำๆ แม่มักจะบ่นว่าปวดเนื้อปวดตัว ไม่มีแรงกินข้าว กลมสงสารแม่มาก พ่อพาไปหาหมอก็ไม่หาย จนกระทั่งกลมเล่าเรื่อง เห็นเด็กประหลาดให้พ่อฟังจนหมด ท่าทางพ่อตกใจมาก และแม่ก็กลัวมากด้วย พ่อจึงไปปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วเอาพระเครื่ององค์เล็กๆ มาให้แม่ห้อยคอ แล้วก็พาไปทำพิธีอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่งอยู่กลางแจ้ง จากนั้นเอาน้ำมนต์ผสมใบส้มป่อย อาบชำระล้างตัว ท่าทางแม่มีเรี่ยวแรงขึ้นมา กลมได้ยินแม่บอกว่า มันคงไปแล้ว และไม่มาแฝงอยู่กับเรา พ่อจึงตั้งข้อสงสัยว่ามันคงตามแม่มาในวันที่ไปตลาดแล้วรถเสีย แม่เดินผ่านศาลเก่าๆ มันก็เลยตามมารบกวน กลมไม่เข้าใจหรอกว่า ว่าสิ่งที่พ่อพูดนั้นคืออะไร แต่ที่แน่ๆ เด็กที่เขาเห็นก็หายไป จนกระทั่งเขาโต จึงถามแม่อีกครั้งว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร แม่บอกว่าเป็นผีปอบเด็ก แล้วยังบอกว่ามันเป็นปอบที่แรงมาก สามารถจำแรงแปลงร่างได้ โดยมาในรูปแบบคนแก่และเด็ก มันเป็นพวกมีอาคม แต่ทำผิดครู มันกลายเป็นปอบ ทั้งที่มีลมหายใจ ชอบกินเด็กเกิดใหม่ แล้วสิงร่างคน เพื่อกินเครื่องในเขา พอร่างมันตาย ดวงวิญญาณจึงกลายเป็นปอบ เพราะมันกินเด็กมาก จึงจำแรงแปลงร่างเป็นปอบเด็ก และมันก็เป็นวิญญาณเร่ร่อน กลมได้ยินดังนั้น เขากลัวมาก เพราะเจอกับมันหลายครั้ง ที่เขาไม่เป็นอะไร ก็คงเพราะห้อยพระเครื่องเอาไว้ที่คอ บุญของเขาแล้วที่เจ้าเด็กปอบนั่นไม่ขย้ำคอเขา